สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับ หน้างานของเราวันนี้นะครับตรงกับวันที่ยี่สิบ นะครับพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับพบกับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนานะครับพิกัดตรงนี้อยู่ที่บ้านอำปึนนะครับตำบลตากูก อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับเริ่มงาน ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ทำการ ขุดสระอยู่ด้านโน้นนะครับเรามาดูด้านนี้ก่อนนะครับว่า บางคนบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม มีกองดินอะไรที่ กองสูงไว้นะครับ หน้าดินที่เรากองนั้นคือเป็น หน้าดินนะครับที่เราได้ลอกนะครับได้ลอก ได้ลอกแล้วก็นะครับเอาดินก้นบ่อนะครับมา ใส่นะครับแล้วก็จะทำการเอา ดินที่เราลอกไว้นะครับ จะถมทับดินที่เราขนออกมาจากก้นบ่อนั่นเองนะครับนี่ นะครับมาดูนะครับนี่ เราก็จะทำการลอกออกหมดนะครับ ส่วนที่เราจะเอาดินมาลงนั้นคือจะ ลอกออกนะครับดูดินนะครับดินที่ก้นบ่อนะครับ ลักษณะก็จะเป็นดินลูกรังนะครับ นะครับจะปลูกอะไรก็จะยากนะครับเป็นดินเหนียวนะครับแล้วก็ ไม่มีหน้าดินนะครับอืม เราจะเอาก้นบ่อมาลงก่อนนะครับแล้วก็ทำการ เอาหน้าดินนะครับมากลบ ข้างบนนั่นเองนะครับนี่ นะครับ ทางทีมงานของเรานะครับได้ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับทุกจุดทุก ไม่ว่าจะเป็นการขุดนะครับ นี่นะครับ นะครับบางคนบางท่านอาจจะสงสัยนะครับที่เราลอกไว้นะครับคือ กองดินเป็นหน้าดินนั่นเองนะครับ เป็นหน้าดินนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการถมกลับไปคืน ข้างบนนะครับเพื่อที่จะ ให้มี จุลินทรีย์ที่ คงอยู่เดิมนะครับหน้าดินนั่นเองนะครับเราก็จะ ไม่ให้ เสีย นะครับจุลินทรีย์ไปนะครับแทนที่ว่าเราจะกลบถมทิ้งไปเลยนะครับแล้วเรา ก็ทำการลอกไว้นะครับ นะครับก็จะ ขุดชั้นสองแล้วนะครับใช้รถทอยดินนะครับใช้หกล้อนะครับทอยดิน สองคันนะครับสามคันอีกคันหนึ่งนะครับ ไปซ่อมอยู่นะครับ เป็นรถร่วมนะครับอยู่ที่เขตแถวบ้านนี้แหละครับ คือเรา อยากให้เขามีส่วนร่วมด้วยนะครับในการ ช่วยขนดินนะครับ เราก็ไม่ไม่มีนะครับเราไปทำงานที่ไหนเราก็ติดต่อเขตพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับสำหรับรถหกล้อนะครับก็ ให้เขามีรายได้ด้วยกันนะครับช่วงนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับรถหกล้อก็อาจจะจอดนะครับเพราะว่าที่อื่นนะครับถ้าเขาไม่เว้นไว้แบบนี้ก็คงจะหว่านข้าวกันแล้วนะครับก็ไม่มีดินให้ให้ลอกกัน นะครับ ก็มาดูที่เราขุดนะครับ ที่เราขุด ทางนี้เลย ที่ขุดทั่วไปนะครับเราก็จะรักษาหน้าดินไว้ เช่นนี้ทุกพื้นที่เลยนะครับ ทำการลอกหน้าดินไว้แยกไว้ต่างหากนะครับแล้วก็จะเอาหน้าดินนั้น ถมกลับไปคืนนะครับ นี่นะครับให้ชม นะครับ ผลงานนะครับ การขุด ของทีมงานของเรานะครับ ท่านใดที่กำลังจะหาข้อมูลนะครับก็นะครับ ศึกษานะครับ ดูได้นะครับในช่อง YouTube ของเสี่ยเษมรถขุดนะครับหรือว่าเพจ ของเสี่ยเษมรถขุด นะครับหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็น Facebook นะครับก็จะ ชื่อเดียวกันนะครับ นี่มาดูการขุดนะครับ ทางนี้นะครับเป็นท่านผู้ชมนะครับนี่ สองท่านนี่ครับ ไหนรูปหล่อ ฝาแฝดนะครับนี่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่นี่ เขาก็ไม่ค่อยจะเขาเรียกว่า อ่า เป็น อ่า อะไรล่ะคือไม่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ <laughs> เขาจะมาดูนะครับมาดูการขุดนะครับ มามาทุกวัน นะครับ นี่มาดูรถขุดนะครับของ ทีมงานของเรานะครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวนะครับปนลูกรังนะครับก็ ลักษณะดินแบบนี้นะครับก็จะเก็บน้ำได้ดีมากนะครับดู จะเป็นดินเหนียวสมลูกรังนะครับ แล้วก็ดิน ร่วนปนทรายก็อยู่ที่นะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับนอกนั้นก็จะข้างล่างนะครับจะเป็นดินเหนียว นะครับ ตามมาชมกันนะครับ เมื่อวานนะครับผม ไม่ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเพราะว่าผมไปทำธุระนะครับอยู่บ้านนะครับผมก็เลยได้ เข้าไปถ่าย ไปอัปเดต ที่สวนของผมนั่นเองนะครับ โคกหนองนาของผมนั่นเองนะครับคือ เราได้ทำก่อนนะครับ ก่อนนั้นนะครับ เราได้ทำเกษตร ผสมผสานนะครับ แต่แรกนะครับก็มีคันเล็กคันเดียวนะครับ คันสีส้มอยู่ด้านโน้นนะครับที่ผมทำ ขุดของตัวเองนะครับก็เลย ได้ มี เอฟ ซี นะครับหรือท่านผู้ชมนะครับได้ไปชมที่สวนนะครับแล้วก็ติดต่อรถ รู้สึกว่า คนจะขุดเยอะมากแต่ผมไม่มีรถนะครับไม่นึกว่าจะมีวันนี้นะครับก็เลย ได้ แรงบันดาลใจมาจากที่การที่ทำสวนนะครับปฏิบัติ สวนของตัวเองและเอาประสบการณ์จากจุดตรงนั้นนะครับได้มาขุดให้ลูกค้า จนถึงทุกวันนี้นะครับก็ เป็นประสบการณ์ของตัวเองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดการปลูกนะครับก็ เราก็พอที่จะเข้าใจในเรื่อง การเกษตร พอสมควรนะครับเพราะว่าทุกอย่างผมลงมือด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถขุด หรืออะไรนะครับผมก็ จะ ขุดเองนะครับแล้วก็นะครับได้มาถ่ายทอดให้ นะครับคนขับนะครับ คนขับจะได้ ดำเนินการขุด ต่อนะครับเพราะว่า ก็เป็นความคิด ของผมนะครับที่จะให้ขุดแบบนั้นแบบนี้นะครับในการออกแบบเพราะว่าเราได้เอาประสบการณ์จาก ที่การขุดของตัวเองนะครับเอามาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนานะครับในการขุด ตอนขุดแรกๆนะครับก็จะเป็นการขุดธรรมดานะครับไม่มีที่เว้าโค้งอะไรเลยนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่พอได้มา ศึกษาเรื่องธรรมชาตินะครับเราก็เลยทำให้ เป็นธรรมชาตินะครับให้มี บรรยากาศในการอยู่ในสวนในอะไรของเรานะครับดูให้มันเป็นธรรมชาตินะครับแต่ของผมก็ อาจจะ ยังไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรในการขุดนะครับก็จะขุดเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ ก็จะมาปรับปรุงแก้ไขให้ ลูกค้านั่นเองนะครับในการขุดต่อไปนะครับ นี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมผลงานนะครับการขุดนะครับหรือว่าที่ ไร่ของเรานั่นเองนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็มาเยี่ยมชมหรือว่าจะเป็นที่ไร่นะครับ ไร่ทรัพย์สมสุขนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับเกษตรพอเพียงแบบ ผสมผสานตึกบ้ายเจียนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ